Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
จัดให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว คันสีดำ E สี่หก ล้อ บี บี เอส ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ เพราะว่าจบแล้ว
ปลิวไปแล้ว
เพิ่งขายเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้ลูกค้ายังทำสัญญาอยู่ในร้านอยู่เลย
ใช่ครับ
นะ วันนี้จัดให้กับคุณผู้ชมสีบลอนด์บ้างแล้วกันนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ
ครับผม
เจ้า Bmw Series สาม E สี่หก
ครับครับ
สามสองสาม ไอ
ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูนะ สภาพเป็นไงบ้างอ่ะอุ้ม
ก็นี่เลยเริ่มต้นที่โลโก้ BMW สภาพสวยงามนะครับ
อ่า
โลโก้เอ้ยใช่กระจังโครเมียมสวยๆเลยมี ซี เอ็ม ให้ด้วย
ทำไมคุณยังถึงพูดคำว่าสวยๆเลยอยู่ฮะ
สีไตร
อ่า
มีลูกค้าเม้นอยู่เห็นไหมว่า
ลูกค้าบอกแล้วนะ
<laughs> มันติดอ่ะ
คุณอุ้มชอบพูดคำว่าสวยๆเลย
อ้าวมีมีลูกใครคนหนึ่งคอมเมนต์ไงบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ดี
<laughs> โอเค
<laughs> เราต้องลงใจพูดหรือไม่พูด
อ่าพูดไปเลยเอา
อ่าครับผมก็นี่ครับก็กระจังหน้าซีโครเมียมครับสภาพสวยๆนะครับ
สไตล์เรา อ่า
เลย
แล้วก็ <laughs> แล้วก็คิ้วสีดำตรงนี้สภาพสวยงามนะครับผม
อ่า
อ่า
อ่าโคมไฟสภาพสวยนะครับมีวงแหวนให้ด้วยแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ข้างในสภาพสวยงามครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
อ่า ดูฝั่งนี้เลยทีเดียวอ่ะดูสิ
อ่ะฝั่งนี้นี่
เห็นไหมฮะ
เห็นไหมเนี่ยไฟวงแหวนติดครบนะเป็น daylight เลยนี่
อ่า
เลนไฟสวยๆโปรเจคเตอร์สวยๆเห็นไหมครั้งนี้ก็ติดนะ
ครับ
ครับผม
สภาพสวยงาม
ต้นถัง
ใช่ครับ
ครับนี่เป็นไง
ป๋องๆเลยอ่ะ
ใช่
ฟางมากนะคือต้องบอกว่าตัวถังเดิมๆนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็นี่สภาพล้อแม็กสวยๆนะครับดอกยางก็ลึกๆใช้งานได้อีกนานเลยครับ
ครับ คือ
อ่า
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าคือคันนี้ เดิมมากๆนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากจะไปแบบว่าทำนองไหนหรือคนจัดเต็มไปเลยนะเอาเรียกได้ว่าไปแต่งเองนะเพราะว่าราคาที่เราให้อะเราให้ไปถูกแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ถูกแน่นอน
คุณคุณมีงบประมาณแต่งได้เยอะแน่นอนนะคุณผู้ชมแล้วก็คือต้องบอกว่าหลายๆคนน่ะถามหารถเดิมกันเข้ามา
อ่า อ่า
เยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคันนี้เราเลยไม่ได้จัด fitment อะไรให้
ก็คือจัดให้เลยนะ
ครับ
อ่าใช่
ครับ สีสีดำตั้งอยู่ สามแสนเก้าพัน บาท
ใช่ครับ
อันนั้นคือแต่ง
ใช่
อ่า
อันนี้รถเดิมเลขสองนำหน้า
อ่ะ
อ่า
ไม่
กลาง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกตอนท้าย
อ่ะแล้วนี่ก่อนขอนี่ก่อน
ให้ดูก่อน กระจกนะครับ ขึ้นลงได้ไหมสี่บานจากรีโมทดูซิ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่า
ล็อกก่อน
สี่บานนะครับจากรีโมท
ครับผม
หน้าเนี้ย
เห็นไหมฮะ
ลง แล้ว
ลงเรียบร้อยนะครับ
แล้วคือที่เรารีวิวหลาย ๆ ครั้งเราใช้แต่รีโมทใช่ปะ
อ่า
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราแค่เสียบงี้ก็ได้นะ แล้วเรากดค้างไว้อย่างงี้
ครับ
อ่ามันก็จะขึ้นมา
มันก็ขึ้นได้นะ
ถูกต้อง อันนี้คือระบบของเขา
คือ ใช่ถ้าระบบที่ครบสมบูรณ์ปกติมันก็จะใช้งานได้อย่างนี้นะสองทิศทางเลย
ครับ จะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเวลาซื้อ อี สี่หก คุณต้องซื้อจากร้านไหน
อ่าใช่ครับ
อ่า
อ่า ดูสิ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผู้ชมครับดูสิ
ครับผม
ไฟท้ายเธอเป็นยังไง
นี่นะก็ฝั่งซ้ายนะตัวไฟทับทิมนะสวยงามนะครับ ไฟท้ายฝั่งซ้ายนะก็สภาพสวยงามเช่น
อ่า
ครับผม
กันนะครับ มือเปิดตัวนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะโลโก้ บี เอ็ม สวยงาม
ครับ
สามสองสาม ไอ สวยงามนะครับ ไฟทับทิมไฟท้ายด้านขวา
อ่า
ครับผม
เซ็นเซอร์ยืนสี่จุดครบๆอ่า
ครับผมกันชนหลังก็สวยนะฮะเดิมๆจริงๆนะ
ใช่ครับ แล้วก็เปิดท้ายด้วยรีโมทเลยนี่ปึ๊บ
อ่า
ครับผม
นะ
ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชม
นี่เปิดเลย
อ่า
ภายในนะคุณผู้ชมฮะโล่งๆสะอาดตานะฮะทุกอย่างนะพรมของเขาเป็นของเดิมนะนี่พรมเดิมยังอยู่นะอันนี้
ครับ
อ่า
เขาตัดมาใหม่นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับ แล้วก็เปิดนี่เลย ก็ยางอะไหล่นะครับ
ครับ
ก็ยังอยู่นะ แม่แรงก็ยังอยู่นะครับผม
ครับผม
ตัวไฟฉุกเฉินด้านนู้นก็ยังอยู่นะครับ นี่ไฟห้องโดยสารไอ้ห้องกระโปรงหลังนะครับ
ครับผม
อ่า
แล้วก็ฝั่งขวานี่ก็ติดนะ
อ่า
แล้วก็นี่นี่ด้วยนี่ด้วย
โชว์กันหน่อยฮะมีอะไรกันบ้าง
เปิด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  นี่ฮะอยู่เกิดครบทุกชิ้นเลย
เกือบครบเกือบครบนะอ่า
นี่ ของบี เอ็ม นะนี่
โอ้โห
ไปเดี๋ยวไปต่อทางด้านตัวถังนะครับฝั่งด้านซ้ายกันนะครับคุณ
ครับ
มาด้านฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชมนะอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับสังเกตนะฮะรถที่ดีจริงๆนะฮะคุณต้องดูนี่สันของเขานี่ตั้งแต่หน้ายันหลังนี่หัวจดท้ายนี่ต้องคมต้องตรงกริบเลยนะคุณผู้
ผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
ชมนะ
อ่า
ถึงจะการันตีได้ว่ารถเนี่ยตัวถังเดิมจริงๆนะ
ใช่ครับ คมสันสวยๆเลยนะ แล้วก็คิ้วสีดำแนบสนิทสวยงาม
ครับผม เท่านั้นก็คือไม่พอเราต้องเคาะกันให้ดูด้วย
เอาบ้าง
บางมากนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับ แล้วนี่พี่ก๊อฟด้วยนี่ ยี่สิบเจ็ดมิถุนาสองห้าหกห้าเนี่ย
กลางปีหน้า
ปีหน้า
โอ้โห
หลายเดือนหลายเดือน
ยาว
ภาษีก็ยังใช้ได้อีกยาวนะครับคุณผู้ชม
ยาว
ใช่ครับ
ก่อนจะชมภายในกันเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม
ได้ครับผมมา
อ่า
เปิดห้องเครื่องกันให้ดูหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับ
เห็นไหม ไฟวงแหวนสวยๆนะครับ เปิดดูกัน
โอเค เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่
ห้องเครื่องนะ เครื่องคันนี้ก็เป็น เอ็ม ห้าสิบสอง
ใช่ครับเป็นเครื่องอ่าสองพันสามร้อยซีซีหกสูบนะครับผม
นะคุณผู้ชมครับ ครับผม
ก็นี่ดูได้เลยนี่แห้งๆฮะ
ใช่ฮะ ทุกอย่างคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าสวยงามนะ
ไม่มีเยิ้ม
ห้องเครื่องเดิมๆของเขานะฮะทุกอย่างนะ
ครับ
แล้วก็คันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะ
ครับผม
ไม่เคยติดแก๊สนะครับ
ใช่ครับผม
ไม่เคยดมแก๊สแน่นอนครับ
แล้วคุณดูนะฮะ
อ่า
ทุกอย่างอย่างที่เมื่อกี้น้องอุ้มให้ดูแล้ว ว่าห้องเครื่องของเขาแห้งแค่ไหนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
เครื่องคันนี้นะผมบอกเลย ผมการันตีเลยนะฮะคุณผู้ชม เดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนเดิมขนาดนี้ แล้วก็อัตราเร่งดีมากนะ ผมลองขับไปนะ
ใช่ฟังเสียงเครื่องสักนิดไหม
ดีจริงเหรออยากฟังเสียงเครื่องจังเลยอ่ะ
ใช่ สักหน่อยไหม
มันจะดีจริงเหรอ อ่า
ลองขับแล้วบอกเลยว่าติดใจ แล้วก็ ดูดิ
ไง
แม่งนิ่งมากอ่ะ
นี่เครื่องเดิมนะ
นิ่งมากอ่ะ
นี่แล้วนี่เราคือนิ่งๆเราเย็นๆนะเห็นปะ
แล้วแล้วเงียบกิ๊บอ่าใช่จับได้หมดนะ
ผมจับเครื่องได้เลยเนี่ย เห็นปะนี่คือเครื่องเย็นเจี๊ยบเลยนะ
อ่า
นิ่งขนาดนี้นะ
ไหนลองจับนานกว่านี้หน่อย
อ้าวเนี่ยอ่ะเนี่ยนี่ตรงเนี้ย
สักครึ่งชั่วโมง
จับไปเลยสักครึ่งชั่วโมง
โอ้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นเหล็กเนี่ย
เริ่มพอง
อ่า
นะคือเครื่องมันเย็นมากผมจับอยู่เนี่ย
อ่า
เห็นไหม
ใช่ฮะ
ให้ดูเลยว่าสตาร์ทจากเครื่องเย็นเลยเนี่ย
ว่านิ่งขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะ
ใช่
เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง
อ่ะ จัดไป พร้อมนะครับคุณผู้ชมนะอย่าปล่อยให้รถดีๆนะครับ พลาดนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาด อ่ะ มาเลยต่อกันด้านภายในครับ
ครับผมนี่ก็เริ่มที่แผงประตูเลยนะนี่สีเทาสภาพสวยๆนะครับลายไม้เป็นสีอ่อนเช่นกันนะเงาสวยเลยแผงประตูเนี้ยเห็นว่าสวยเลยนะครับนี่ไม่มีฉีกขาดนะ
อ่า
ข้างล่างก็ขาวสะอาดนะครับผมอาจจะมีรอยมีเท้าโดนนิดนึง
อ่า
แล้วก็นี่ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
จากกระจกไฟฟ้าครับ
ครับผมต่อมานะกระจกไฟฟ้านะครับผม ลงฮะ ขึ้นครับผม ขออนุญาตลงอีกครั้งนะฮะ
ครับ
ต่อมากันที่กระจกมองข้างของไฟฟ้าครับไปทางซ้ายฮะ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
ครบนะครับ
ครับ
มาดูเบาะกันบ้างดีกว่านะฮะเบาะคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะคุณผู้ชมนะ
ครับผม
เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะคุณผู้ชมไม่ได้แตกไม่ได้ขาดนะฮะด้ายของเขาไม่ได้ล่นนะฮะ
ครับ ครับ
ยังถือว่าสวยนะผมถือว่าสวยนะคุณผู้ชมเบาะยังแน่นๆอยู่เลยทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะฮะ
ใช่ ครับ
ต่อมาจะเทสระบบไฟฟ้าครับผม
ครับผมอ่ะก็เริ่มจากเดินหน้านะครับ
ครับ
ถอยหลัง แล้วก็กระดกขึ้นนะครับ แล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลง ครบครับผม
อ่ามาต่อทางด้านคอนโซลกันนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าคอนโซลเธอ
ครับ อืม
สวยจริงๆนะครับ
ใช่ฮะ
ตัดด้วยทีมลายไม้ด้วย
แล้วผมชอบตรงลายไม้เขามากเลยนะฮะโดดเด่น
อ่า
ใช่ครับ
มากๆสวยงามกริบเลยนะคอนโซลกันบ้างนะคอนโซลไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดนะ
อ่า
ครับ
ถือได้ว่าสภาพสวยมากๆนะตรงนี้อย่างงงนะว่าอะไรคือเจ้าของเก่าแกติดไว้คือเขาบอกผมว่าเวลาเปิดเพลงคือมันจะเป็นเขาเรียกอะไรไฟมัน
อ่า
เหมือนเป็นไฟอีควอไลเซอร์
เออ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 อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นว่าเสือใช่ครับอ่า
ที่มันวิ่งอ่ะ ได้อรรถรสไง
อ่า
อันนี้จะเอาออกก็ได้นะ
ใช่
ครับ
ไม่ได้ว่ากันนะช่องช่องแอร์ทุกอย่างยังเป็นของเดิมครับผม control วิทยุนะฮะ control แอร์ทุกอย่างยังเป็นของเดิมนะครับช่องเก็บใส่ของนะฮะนี่เปิดได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
เปิดได้ทุกอย่างระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะ
ครับผม
มาพร้อมลายไม้สวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะสวยๆหรูๆ
ครับ
อ่า
อ่ะ
<laughs>
โอเคอันนี้เปิดได้นะครับวางของวางของวางแก้วได้สองใบนะครับผมโอ้โห
อ่า จัดไปเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูต่อนะครับ ฝั่งคนขับกันนะครับ อ่า ฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากแผงประตูก่อนเลย
ครับผมก็เริ่มข้างบนนะนี่ก็ลายหนังเห็นไหมสวยๆนะครับนิ่มๆนะลายไม้สวยงามเงาเลยนะครับโครเมียมสวยๆมือเปิดตรงนี้สภาพสวยงามไม่มีฉีกขาดนะครับแผงประตูตรงนี้ไม่มีแตกหักนะครับผมแล้วก็ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับอ่ารบกวนพี่เบนซ์กระจกไฟฟ้าครับ
ครับผมกระจกไฟฟ้าฮะลงครับ อย่างลื่น
ครับ
ขึ้นครับผมโอ้โหเป็นไงขออนุญาตลงอีกทีนะฮะ
ครับ อ่าปรับไฟฟ้าด้านข้างนะครับผมเป็นขึ้น ปรับลงไปทางขวา ไปทางซ้าย ครบครับ
ต่อมานะฮะที่เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับก็คือเบาะคนนั่งนั่นเองเบาะคนขับนั่นเองคุณผู้ชมนะอ่ะผมจะให้ดูสภาพนะคุณผู้ชมนะอย่างแรกเลยคือผมบอกก่อนเลยว่าเบาะไม่ได้แตกไม่ได้ขาดอะไรนะฮะคุณผู้ชมนะอาจจะมีสภาพการใช้งานบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่เบาะของเขาเนี่ยทรงทุกอย่างยังสวยได้นี่เรียงตัวกันอย่างสวยนะฮะไม่ขาดไม่มีตำหนินะคุณผู้ชมนะฮะทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะฮะต่อมานะฮะระบบไฟฟ้าครับ
ครับผม ครับผมก็เริ่มจากเดินหน้านะครับ อ่าแล้วก็ถอยหลัง ก็กระดกหน้านะครับขึ้นลง หลัง ขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น แล้วก็ลง ครบทุกทิศทางครับผม
ครบครับ อ่า
มาถึงด้านพวงมาลัยตัว K กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะเนื่องจากว่าเป็นตัว ไอ เอ นะเพราะฉะนั้นพวงมาลัยของเขาจะไม่ใช่สามก้านนะคุณผู้ชม
ครับ
จะเป็นพวงมาลัยตัว K นะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สวยงามนะปุ่มฟังก์ชันทุกอย่างนะสวยงามนะฮะทุกอย่างชัดเจนหมดนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหมาต่อมาที่ไมค์บ้างครับสวยๆใสๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยที่สะดุดตาคุณเห็นขอบโครเมียมไหมนี่แอบตกแต่งขอบขอบโครเมียมมาด้วยนะฮะโอ้โห
ใช่ครับ อ่าใช่
เป็นของแต่งนะเป็นของแต่ง
นึกนึกว่าสามสามศูนย์เลย
ใช่เพิ่มความหรูหราเลย
อ่า
สวยงามมากนะคันนี้นะฮะไมล์นะวิ่งมาเพียง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะคุณผู้ชมยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะคุณผู้ชมอ่ะ
ครับ ครับ
ต่อมาบนหัวผมกันบ้างดีกว่าฟึบเปิดมามีอะไรฮะ
ครับผม กระจกแต่งหน้านะ
มีกระจกเลยฮะไฟติดนะ
นี่
ทางซ้ายเปิดมากระจกสวยไฟติด
อ่าติดครบสองข้างเลย
ไฟติดนะครับ
ครับ
ไฟติดนะครับ ทุกอย่างติดหมดนะคุณผู้ชม
อ่าเดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันเลย
ครับผม
นะครับ เริ่มจากแผงประตูนะครับ
ก็นี่นะครับผมข้างบนนะหนังสวยๆนะครับคมลายไม้เงาเงามือเปิดโครเมียมสวยๆ
ครับผม
ปุ่มเปิดกระจกไม่ลอกมือเปิดตรงนี้สวยงามนะครับ
ครับ
แผงตรงนี้สวยงามนะอันนี้เจ้าของเก่าเขาแบบติดใส่ของนะไม่ชอบก็แกะออกได้นะครับ
ใช่ครับผม อ่าครับผม
อ่าลงนะไฟฟ้านะครับลง ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกเลยนะคือคันนี้ติดฟิล์มเป็นของลามิน่ามาด้วยนะ
อ่า
อ่า
อ่าฟิล์มสวยๆเลยครับ
ครับผม อ่ะต่อมานะฮะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ หนังนะครับอ่ะเห็นไหมฮะโทษทีนะฮะหนังนี่อยู่ในสภาพที่สวยงามนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ทีมลายไม้ทุกอย่างสวยงามนะ
ครับ
แล้วก็หนังนี่ของเขานะไม่มีตำหนิเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะ
ครับ
ต่อมาระบบไฟฟ้าครับ ลงนะฮะลื่นนะครับคุณผู้ชม ขึ้นครับผม เรียกได้ว่าลื่นๆเช่นกันนะพร้อมใช้กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับอ่ะต่อมานะคุณผู้ชมมาถึงเบาะ
ครับผม
อย่าเพิ่งบอก
กันบ้างอ้าวมาพี่ก๊อฟ
<coughs> ให้ดูก่อน
อ่ะ
ตัวนี้ที่ผมบอกว่าชอบหักกันบ่อย
โอเค ฮะ
อ่าคันนี้อาจจะหายไป
หักจริง
คันนี้ไม่อยู่นะ
ครับ
อ่า
ไม่ได้ทำให้นะ
อ่า
แต่ว่านี้อยู่นะ
เพราะเดี๋ยวเปิดให้ถูก
นี่
อ่า
แต่คู่นี้อยู่นะนี่
นะ ก็ไปหาซื้อเอา
แต่ว่าใช่จะกำลังจะบอกว่าคือใน Facebook ในอินเทอร์เน็ตมีขายนะเป็นม่านตัวหลังนะ
ใช่
ครับ
พันเดียว
พันเดียว
มีทุกสี
โอ้โห
โอ้
ใช่พันเดียว
อ่า
พันเดียวนะของใหม่นะคุณผู้ชม
หรือจะให้พี่เบ้นเบิกให้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวผมจะดูให้นะฮะถ้าต้องการนะฮะอ่ะต่อมานะที่เบาะนะเบาะด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามนะคุณผู้ชมนะฮะ
นะครับ อ่า
ใช่ครับ
ก็คือไม่ได้แตกไม่ได้ขาดในหนังทุกอย่างนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะได้ด้วยทุกอย่างนะฮะ
ครับ
สวยงามมาถึงนี่พนักพิงด้านหลังครับผม โอ้โหเฟี้ยวมาทุกอย่างนะฮะมาถึงข้างหลังแล้วก็ต้อง บอกเลยนะฮะว่าเราจะขอลองม่านหน่อยนะฮะคุณ
อ่า
อ่า
ผู้ชมมา
ครับผมนี่คือลื่นๆเลย
โอ้โหเป็นไงมีม่านด้วย
ลงด้วยลงด้วยนี่ลงก็ลื่นๆเช่นกัน
ครับผมและที่ขาดไม่ได้สำหรับผมนะฮะก็คือเท้าแขนตรงกลางนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับเปิดมาครับ
โอ้มีมีมหาสนุกให้ด้วย
อ้าวมีขายหัวเราะอ๋อมาสนุก <laughs> นี่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะอ่ะยังมีนี่แถมให้นะแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะวางแก้วได้สองใบนะฮะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
อ่า
เรียกได้ว่าครบจริงๆนะฮะคันนี้
ส่วนเรื่องราคานะครับคุณผู้ชม ยังไม่บอกดีกว่า
ใช่
บอกในรถดีกว่า ลองขับก่อน
ใช่ครับ แล้วก็พี่ก๊อฟขออีกอย่างได้ไหม
อ่า
คือเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมว่ามันก็เท่นะก็คือนี่คมเนี่ยเขาเป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ
อ่า
คือจะบอกว่ามันมีครบสี่แผ่นนะ
อ่า
หน้าหลังครบสี่แผ่น
อ่า ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยว่ารถคันนี้พุ่งมาก
ครับ ใช่ขับแล้วผมยังเซอร์ไพรส์เลยว่าโห
แปลกว่ามันเป็นสามสองสามที่พุ่งได้ขนาดนี้
ใช่
ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแอบจูนหรือเปล่า
แต่ผมคิดว่าน่าจะ
อืม
นะครับ
แอบมีนะเพราะว่าคันเร่งเขาเนี่ย คือผมได้ลองจับผมงงเลยคันเร่งแตะนิดเดียวพุ่งเหมือนแบบอารมณ์แบบพวกคันเร่งที่เป็นแบบคันเร่งไฟฟ้า
อ่า
เออ
คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมอนุญาตนะผมพูดจริงๆเลยผมแตะแค่ประมาณสักเดี๋ยวดูนะประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืมดูดิดูดิ
เนี่ย มันขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออเออ
คือแบบแตะแตะแบบนิดนิดจริงอ่ะ
เออ เออ อีกนิดเหมือนกันนะมึงอะอีกนิดนึงอะเนี่ย เออ โอเค ดูภายในเขานะ
ครับ
ครับผม
ดูสิ
สวยงามฮะ ทีมลายไม้สะดุดตามาก
โอ้โห
ใช่ลายไม้สวยเลยพวงมาลัยก็สวยงาม
ผมว่านะสำหรับใครที่หารถเดิมๆนะคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมเลย
ใช่ครับ
ขับดีมากจริง
ใช่
ต่อที่อุ้มอ่ะ
อ่ะ โล่งๆนะ ขอคลิกดาวก่อนนะ
อ่า โอ้ย
เฮ้ย คือเดี๋ยวรถมันเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวขอไปอีกสักแป๊บนึงก่อน
เออ
ก็คือมีเกียร์แค่กดช่วงมีเกียร์ยังรู้สึกเลยว่ารถเขาพุ่งอ่ะลงแล้ว
อ่า เอาคลิกแล้วคลิกแล้วเอาไปเลยโอ้ย
โอ้โหดูดิ
โอ้ดูดิดูวิ่งดิ
พุ่งดิ โอ้โห
เนี่ยเปลี่ยนเกียร์นิ่มด้วยเนี่ย
โอ้
คือรถเขาแรงเหลือเชื่อดูดิ
เอ้ยพอแล้วพอแล้ว
บอกเลยว่าแรงมาก
โอ้เจ้า เป็นรถเดิมแต่มันวิ่งได้ขนาดนี้
เออคือ
เจ้าของเก่าแกแอบหมกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ผมว่าหมกมีหมกแน่ๆ
เออ
คือแบบอัตราเร่งเขาจี๊ดจ๊าดมาก แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมคลิกอ่ะเดี๋ยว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 ขอ Tiptronic ก่อนดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
อ่ะผลักนี่นะเป็น S แล้วนะ
อ่ะ
อ่า
นี่นะ ถอนนะสามนะ สาม สี่ ห้าอ่ะครบปกตินะครับ อีกต่ออีกนิดอีกนิดนี่
อ่า
ปุ๊บเปิดระบบ Cruise Control ล็อกเลยนี่
อ่า
เนี่ยลงวินนะเองแล้วนะ ก็ระบบบอกเลยสมบูรณ์ครับผม
ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ก็เครื่องยนต์เมื่อกี้ที่กดเลย บอกเลยว่าพุ่งมาก
อ่า
พุ่งจนแบบมันใช่สามสองสามจริงเหรอเนี่ย
อ่า
แล้วก็เกียร์เมื่อกี้กวาดรอบสูงๆตลอดก็ไม่มีกระตุกตึ้งตั้งอะไรเลย
อ่า
แล้วก็ตัว Tiptronic ใช้ได้ปกติ ส่วนช่วงล่างเนี่ยเมื่อกี้ซัดขนาดนั้นแล้วผมโยนด้วยหนึบเลยไม่มีเลื้อยไม่มีแบบโยกรอบอ่ะแล้วเนี่ยปล่อยมือให้ดูด้วยนี่
อ่า อ่า
นะปกตินะ แล้วถนนที่เราทดสอบกันก็คือคอนกรีตก็ไม่มีเสียงกรุบกรับกรุบกรับอะไรขึ้นมาเลย
โอ้โหเรียกได้ว่าครบจริงๆ
ใช่
ใช้งานได้ทุกวันนะครับคุณผู้ชม
ใช่
พร้อม
ในชีวิตประจำวันเลย เห็นไหมฮะโอ้โห คุ้มจริง
ใช่อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีมาให้ดูอีกที
ๆอ่ะ
นี่อ่ะร้อนร้อนร้อนเอากันหัวหน่อย
โอเค
อ่ะเอาลงเองเอาลงได้
ใช้ได้
แล้วก็นี่พวงมาลัยฟังก์ชันสองสายนะนี่
แท้ผลิตใหม่สด
เนี่ย ดูเนี่ย
สะอาดปลอดภัย
อ่า
สนใจสั่งซื้อได้ที่
เนี่ย
ศูนย์ หก สอง หกเก้าสาม
แล้วก็เมื่อกี้เรายังไม่ได้โชว์นี่พี่เบสรบกวนหน่อยครับเกหน้าเลยมีคู่มืออยู่
ครับ
อ่า
โอเค
อ๋อคู่มือครบ
นี่
รถคันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่ากุญแจสองดอกครบ
เลย คุณดูนะ
นี่
คู่มือครบนะครับคุณผู้ชม
นี่ประตู
นี่ป้ายภาษีปีห้าสี่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
คุณดูดิ
สี่เจ็ด
ดูดิ
สี่เจ็ดเป็นอย่างนี้นะใครจะจำกันได้บ้างวันนี้ <laughs> โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้เก็บยันป้ายภาษีนะ
เนี่ยยุคที่เขาเรียกป้ายวงกลมไหมอะพี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
โอ
อ่ะอัน้นี้คู่มือให้ดูก่อนคุณดูอ่ะครบ
ครบนะ
สี่เล่ม
เนี่ย
โอ้โห
แล้วก็อันนี้เจ้าของเก่าเขาใส่นี่มาด้วยนะ ก็คือใส่เป็นกล่องสำหรับที่ให้มันเล่น ยู เอส บี ได้
อ่ะตัวนี้นะ
อ่า
โดยโดยพ่วงกับกล่องฟอนต์เดิมนะแล้วก็สิบ
อ่ะ
ยู เอส บี เล่นได้
โอ
ถ้าไม่ชอบก็ถอดทิ้งไปแค่
้
ใช่ไม่ชอบ
นั้นเอง
ใส่ใจใส่ใจเล็กๆน้อยๆแกดเจิตนะครับโอเคปิดรายการไปเลยไม่ต้องบอกแล้วราคา
ใช่ เฮ้ยบอกหน่อย
<laughs> คุณผู้ชมฟังดีๆนะ
ครับ
ได้รถสวยๆแบบนี้ทั้งภายในและภายนอกและเรื่องการขับขี่ที่ขับดีมาก
ครับ
อืม
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
อืม
ฟังไม่ผิดสองห้าเก้า เมื่อวานเราขายสีดำเอ้ยเมื่อกี้ขายสีดำไป สามแสนเก้าพัน บาท
ใช่
ใช่ครับ
แต่นู้นเป็นแต่ง
ใช่
รถเดิมเอาไปสองห้าเก้าพอ
มีลูกค้าถามไงว่าแบบไม่มีเดิมๆบ้างหรออยากได้เดิมๆ
อืม
อ่า
บ้างอ่ะก็จัดเดิมๆให้เลย
อืม
คันนี้เป็นปี สองพันสาม ไฟยกแท้
ครับ
นะครับ สองห้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ใช่ครับ
ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลงมาให้ด้านล่าง
ครับ
นะครับคุณผู้ชม
คือต้องบอกราคาเนี้ยผู้ชมลองดูในตลาดได้เลยนะ
อ่า
อ่า
ราคานี่พี่ก๊อฟเปิดเท่าสามหนึ่งแปดเลยนะ
อ่าเท่าสี่สูบเลย
ใช่
ใช่
สี่สูบตอนนี้ราคาสองกว่านะครับต้องบอกเลยนี่คุณได้หกสูบตัวสามสองสาม
ใช่ ครับ
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดไม่อยู่แน่นอนเชื่อผมสิ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ